สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้สมัย Isuzu D-Max ครับผมตารถครับ มาตารถนะครับ Daylight Audi ครับตัวนี้จะค่อยๆวิ่งเติมทีละเม็ดจนเต็มแบบนี้นะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix Pro Max ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผมเป็น Bi-LED Laser นะครับเปิดไฟหรี่ครับถ้าเปิดไฟหรี่นะครับก็จะติดเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับพร้อมกับ Devil Eye ตาสีน้ำเงินนะครับสีช้ำๆเนี่ยนะครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับแบบ turning ครับตัวนี้เป็นตัว Daylight Audi Run Flash นะครับผมเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ปิดขอทางครับเปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ตัว Devil Eye ครับจะตัดการทำงานอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมแสงครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ นะครับขัดล็อกคมๆนะแสงเข้มๆนะครับผม ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยครับเดี๋ยวเรามาชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ทางร้านนะครับมีห้องลองไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ